ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงค่ำครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธ ที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2567 และวันนี้ก็เป็นธรรมะในยาม ค่ำคืน กันที่สวนธรรมะอดี ในช่วงเย็นๆนะฝนก็ลง หนัก เลยนะเนี่ยลมก็พัดแรง เนี่ยหมาแมวแมวเนี่ยวิ่งกันวุ่นเลยนะหลบฝน บางตัวมีที่แอบเนี่ยก็ดีหน่อยนะ แล้วก็ ธรรมดานะตกหนักขนาดไหน สุดท้ายเนี่ยก็หยุด นะเหตุปัจจัยธรรมชาติหนีไม่พ้น ทั้งนั้นนะกฎของไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้นะ เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย จะหมดไปก็หมดไปตามเหตุตามปัจจัย ในวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย นะเปรียบเหมือนฝนกันก็ได้เนี่ยคนเรา เจอช่วงชีวิต นะวันหนึ่งผ่านอะไรมาบ้าง จะดีจะร้ายนะมาตอนนี้นะก็หายหมด นะผ่านกันไปหมดแล้วนะไม่ได้มีอะไรเที่ยงแท้ แน่นอนกันอยู่ตลอดก็ไม่ได้มีนะสัจธรรมเป็นแบบนี้ นะใครมีทุกข์ ก็ไม่ควรไปจมอยู่กับทุกข์ตลอด นะเพราะว่าช่วงที่ ตัวเองรู้สึกว่ามีทุกข์เนี่ย มันก็ไม่ได้ทุกข์ตลอดเวลานะ เหมือนใครมีเรื่องเครียด ถ้าไปดูจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เครียดอยู่ตลอดเวลา มันมีช่วงเวลาที่มันแวบไปอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอรู้ตัวกลับมาอีกทีเอามันไปจม แต่อยู่กับความเครียดอยู่กับความทุกข์แบบนั้นไปแล้ว นี่ก็เป็นธรรมดานะสัจธรรมของชีวิตเราเนี่ยนะ มีโอกาสได้ฝึกฝนอบรมพัฒนาตนเอง นะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าท่าน อย่างน้อยก็สำรวจกันได้นะว่า เหตุนะที่จะทำให้ เราเนี่ยได้เข้าถึงความห่างไกลจากกองทุกข์ และในวันวันหนึ่งเนี่ยได้กระทำไว้ดีไหม ในเหตุประการแรกเนี่ยการได้ฟังธรรม เนี่ยใจก็เข้าใจอรรถเข้าใจธรรม เข้าใจความจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเข้าใจแล้วยังไงใจมันก็ไม่ไป เรียกว่ามันไม่คัดค้านเขานะ เหตุปัจจัยอะไรภายนอกเนี่ยที่เราทุกข์อยู่ด้วยเนี่ย ก็ย้อนกลับไปดูเถอะใจเรายึดถืออะไรไว้สักอย่างหนึ่ง ยึดถือแล้วพอสิ่งในใจเรากับสิ่งข้างนอกเนี่ย มันเป็นคนละสิ่งกันนะ ไอ้ในใจเราเนี่ยเบียด เรียกว่าฝืนนะฝืนเขามากเลยถามว่าทำไมมันทุกข์แล้วก็ถูกแล้วนะ ไอ้ข้างนอกกับข้างในเนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ย ซึ่งไม่เหมือนกันไม่เท่าไหร่เนี่ยไอ้ใจข้างในเนี่ยอยากด้วยนะอยากให้ข้างนอกเนี่ยมันเป็นไปแบบนั้นนะ เป็นไปดั่งใจเราเนี่ย แต่อยากจะให้กายนี้ใจนี้มันมีความสุขอยู่ตลอดเวลา แต่ถามว่ามันทำได้ไหมล่ะมันทำไม่ได้นะ ซึ่งทำไม่ได้เนี่ยใจยอมไหมแต่ใจยอมมันก็จบ แต่ใจยอมมันก็ไม่มีทุกข์นะถามว่าที่ทุกข์เพราะอะไรใจมันไม่ยอม แต่ใจมันฝืนใจมันดิ้นนะใจมันทะยานอยากกันอยู่ตลอดเวลา ในการปฏิบัติเนี่ยถ้าเรียนรู้ยอมรับ ได้นะใจมันก็ห่างไกลจากทุกข์ แค่ได้ยินได้ฟังธรรมะใจนี้เข้าใจอรรถเข้าใจธรรมเนี่ย เข้าใจเนื้อความนั้นเนี่ยใจมันก็ยอมนะใจมันก็สบาย นะเกิดปราโมทย์เกิดปิตินะเกิด เรียกว่าเป็นธรรมนะในฟากของกุศลเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นเหตุปัจจัยนะให้ใจมันสงบนิ่งดีกว่า เกิดมาแล้ว มันก็เป็นบาฐานนะ ให้ใจนี้มีความสงบตั้งมั่นขึ้นมาใช้เจริญปัญญาต่อได้ นั่นก็เป็นเหตุให้ถึงวิมุตติความหลุดพ้น หลุดพ้นก็คือไกลจากทุกข์นั่นเองนะจะเห็นว่า เนี่ยมันค่อยๆละค่อยๆวางอยู่นะ แต่จะละวางก็เหตุแห่งทุกข์นั่นแหละ วางทุกข์ได้เมื่อไหร่นะใจสงบร่มเย็นเป็นธรรมดา โดยที่ไม่ต้องไปไล่บี้อะไรกับความทุกข์เขาด้วย ยิ่งไปไล่บี้ไล่จัดการความทุกข์นะทำยังไงก็ไม่หมด เพราะว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการวางใจไม่ผิดช่องเนี่ย เราจะไปแก้ นะเรียกว่าเมื่อต้นทางมันผิดเนี่ย เราไปแก้กันแล้วเนี่ยแก้กันที่ปลายทางของความผิดเนี่ย แก้ยังไงนะเมื่อไหร่มันจะถูก แต่ทำไม่ถูกเนี่ยเราวกกลับมาดีกว่า กลับมาเข้าทางที่ถูกตั้งแต่แรกไปเนี่ยไม่ต้องไปจัดการกับความทุกข์เขาด้วย เดินตามมรรคเดินเจริญตามอริยมรรค ทุกข์มันก็ดับไปเองโดยตัวโดยธรรมชาติ โดยที่ใจก็ไม่ต้องเพิ่มความ และทะยานอยากอะไรให้มันมากเกินไปกว่าการเดินบนเส้นทาง ก็เป็นธรรมดานะอย่างน้อย แค่เชื่อเลยว่าทุกคนได้ยินได้ฟังธรรม กันอยู่แม้ขณะหนึ่งเนี่ยใจมันก็เป็นธรรมดานะ ธรรมดาของการไม่ดิ้นรนนะ ไม่ได้เกี่ยวนะว่าต้อง ฟังอะไรฟังใครนะแต่ใจสงบ ธรรมชาติมันก็เป็นแบบนั้นนะ อยู่กับเหตุปัจจัยที่มันอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละ ทั้งที่ความจริงนะที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ย มีแค่สังขารที่ก็ปรุงแต่งกันไปตามเหตุตามปัจจัย ใจเข้าใจได้ใจยอมรับได้นะใจก็ไม่ทุกข์ ก็เรียกว่าเป็นเหตุประการที่หนึ่งเนี่ย ก็อย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยทั้งเช้าทั้งค่ำ มันก็เหมือนว่าเป็นช่วงเวลาให้จิตใจเราได้พักบ้าง พักเพื่ออะไรนะเพื่อให้จิตใจเนี่ยมันมีความตั้งมั่นขึ้นมา ใช้เพื่อการเจริญปัญญาเนี่ย เรียกว่าถอดถอนกิเลสที่มันฝัง รากลึกอยู่ในจิตในใจเรา กิเลสในตัวทุกข์ทั้งนั้นนะชีวิตนี้ ถ้าปราศจากกิเลสแล้วเนี่ย การเจริญและการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ ไม่ได้เรียกว่าง่ายแล้วกันนะแต่ว่ามันเป็นไปโดยไม่ได้มีอะไรมาติดขัดนะ จะเห็นนะว่าบางทีเนี่ย รู้สึกการปฏิบัติธรรม ยาก ลองไปดูตัวเองสมัยก่อนก็ได้เนี่ยเอาแค่ว่าจะมาฟังธรรมกันเนี่ย ก็ยาก นะใครปฏิบัติได้เรื่อยๆปฏิบัติได้บ่อยๆการฟังธรรมนะกลายเป็นเรื่องปกติไปการปฏิบัติธรรม กลายเป็นเรื่องปกติไป ก็กิเลสเนี่ยมันหายไปนั่นเองนะธรรม เรียกว่าธรรมะนั้นมีอำนาจในจิตใจเรามากขึ้น จากการที่เราปรับวิถีชีวิต ให้จิตใจเราเนี่ยคุ้นชินเนี่ยอยู่กับฟ้าของธรรมไว้ ธรรมะมีอำนาจนะกิเลสมันก็หมดอาหารนะ กิเลสหมดอาหารนะเขาก็ค่อยฝ่อไปเองเนี่ย ก็เรียกว่ามันมีอานิสงส์อยู่นะการที่เราปรับจิตปรับใจ เดินตามเจริญรอยตามอริยมรรคมีองค์8เนี่ย ชีวิตมันค่อยๆห่างไกลจากทุกข์นะ นำตนเองเข้ามาได้ยินได้ฟังธรรมะ เนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนทางเนี่ยเพื่อการหลุดพ้นนะเพื่อวิมุตติอยู่แล้ว เนี่ยในอีกประการหนึ่งก็เรื่องของการ นะแสดงธรรมเองก็ดีเนี่ยก็ หลายๆคนไม่ได้มีโอกาสนะเราก็พึงระลึกไว้ว่า นะเมื่อเป็นอีกหนทางหนึ่งแล้วกันนะอย่างน้อยเราก็ทำให้มากไว้ก่อนในกระบวนการที่ มันก็เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ นะอีกประการหนึ่งเนี่ยธรรมที่เราได้ยินได้ฟัง มาแล้วก็ทำการสาธยายเนี่ย บทสวดมนต์บทธรรมวัดเองก็ดีเนี่ย สวดไปนะใจน้อมตามไปเนี่ย นะจริงๆบทสวดเนี่ย จริงๆมีคุณค่ามากกว่านั้นนะ จริงๆเป็นบทที่ลองนึกดูก็ได้สมมุติว่า นะในพระสงฆ์ท่านเนี่ยที่กำลังทำการ สังคายนาเนี่ยพระธรรมวินัยกันอยู่เนี่ยตั้งแต่การปฐมสังคายนาเนี่ยครั้งแรกเลย นะเมื่อท่านพระอานนท์นะหรือ นะพระ เถระทั้งหลายท่านได้ทำการเนี่ย บอกกล่าวพระธรรมมาเนี่ย แต่ละท่านก็ได้ทวนนะทวนในการสวดตามเลยนะ แล้วก็สวดกันทั้ง500รูปเนี่ยก็สวดกัน แล้วแต่ละรูปก็ทำหน้าที่นะทำหน้าที่สวดมานะสมมตินึกดูแล้วกันว่า มีคนหนึ่งเนี่ยเขาผิดแผกไปเนี่ย เหมือนสวดผิดมาคำหนึ่งเนี่ยก็ย่อมรู้นะก็แก้ไขกันได้ ในบทสวดแต่ละบทนะคำพระบาลีเนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็แปลด้วยนะมันก็เป็นอะไรที่ นะเหมือนเราระลึกไปว่า ตัวเองเนี่ยได้ย้อนกลับไปอยู่ในครั้งสมัยพุทธกาล ได้กล่าวนะถ้อยคำที่ พระอริยสาวกทั้งหลายเนี่ยเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นนะในการทำสังคายนากัน ได้กล่าวเพื่อทรงจำเพื่อบอกต่อเนี่ย นะเจริญรอยตามเนี่ยเหมือนท่านทิ้งมรดกไว้ให้เนี่ย เราเป็นผู้ที่มาทีหลังยังดีนะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรม ได้ทำการสาธยายธรรมเนี่ย ใจก็มีปราโมทย์มีปิติ น้อมไปเพื่ออรรถเพื่อธรรมอยู่แล้วนะการเจริญ เรียกว่าสวดมนต์ทำวัดเนี่ยไม่ได้เสียหายนะไม่ได้เสียเวลาสังเกตไปเถอะว่า สวดไปใจสงบใจร่มเย็น เป็นธรรมดาของเขาแบบนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุอีกประการที่3นะที่ทำให้เราเข้าถึงวิมุตติ นะเหตุอีกประการที่4ก็เรียกว่า ติตรึกนะนึกพิจารณานะเนื้อธรรมที่ เราได้ยินได้ฟังมาก็ดีนะได้ทำการ สาธยายนะท่องสวดไปก็ดีเนี่ย ก็เรียกว่าจิตใจมันก็น้อมอยู่ในอรรถในธรรม เป็นธรรมดานะแต่จะเห็นว่าดีกว่านะอย่างน้อยเราได้ยินได้ฟัง นำธรรมนั้นมาต่อยอดให้มันอยู่ในจิตในใจเนี่ย แต่เรื่องการพิจารณาธรรมเนี่ยเป็นประโยชน์นะ เป็นประโยชน์ตรงที่ว่ามันก็ชำระกิเลสได้เหมือนกัน ในแง่ที่ว่า อาจจะเป็นเบื้องต้นนะเรื่องของปัญญาเนี่ย สุตตมยปัญญาเนี่ยปัญญาจากการได้ยินได้ฟังธรรม และจินตามยปัญญาเนี่ยได้ยินได้ฟังแล้วนะก็ธรรมะ นำธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังนำมาตริตรึกมาพินิจพิจารณา มาใคร่ครวญเนี่ยแต่ก็ต้องต่อยอดไปสู่ ภาวนามยปัญญาเนี่ย เรียกว่าเห็นสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตานะ การติตรึกนึกคิดเนี่ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องต่อยอดมากันตรงที่ว่า ระลึกลงไปที่ตัวสภาวะธรรมจริงๆเนี่ย ไม่อย่างนั้นนะจิตนี้มันไม่เชื่อนะ คิดนึกไปเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่ามันยังไม่เห็นจริงเนี่ย ใครเขาจะเชื่อนะโยม เอาแค่ว่าตัวเราเองเนี่ยไม่เห็นจริงเนี่ยก็ไม่เชื่อ และธรรมดาเนี่ยสุดท้ายก็น้อมมาอีกประการหนึ่ง ก็เรียกว่านำธรรมะที่เราได้ยินได้ฟัง นะมาปฏิบัติเรียกว่าเป็นการเจริญภาวนานั่นเอง ก็ทำนะทั้ง5ประการเนี่ยก็เป็นเหตุให้เข้าถึงวิมุตติความหลุดพ้น จากกิเลสนะจากความเห็นผิดโดยประการทั้งปวงได้ ก็เป็นธรรมดานะอย่างน้อย เบื้องต้นละวันนี้ได้ฟังธรรมะ ได้สวดมนต์ทำวัดในเช้าในค่ำ ได้นำธรรมะมาพินิจพิจารณานะฟังไปบางที นะมันก็ตามอัธยาศัยแต่ละคนนะ บางคนนะถนัดพินิจพิจารณานะ นั่นก็เหมือนว่าวิปัสสนานำไปก่อนนะนำไปสมถะมันก็ค่อยๆตามมาได้มันก็เป็นอีกประการหนึ่งนะ เรียกว่าเรื่องของธรรมะเนี่ยตามอัธยาศัยแต่ละคนจริงๆเราจะเห็นได้ว่าธรรมะที่พระพุทธองค์ท่าน ทรงแสดงให้กับเหล่าพระสาวก แต่ละท่านเนี่ยเรียกว่ามันก็มีความแตกต่างกันอยู่ แต่เราเองก็ไม่สามารถที่จะไปทราบ อัธยาศัย นะของแต่ละคนได้นะก็ต้องเอา ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยมา ปฏิบัติให้ผลนี้มันก็ต้องแจ้งแก่ใจตนเองนะ จะไปรีรอให้คนอื่นเขามาบอกกล่าวนะว่า เอ๊ะตัวเราเองนะถนัดกรรมฐาน กองไหนเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะเรียกว่า กรอบนอกของการปฏิบัติเนี่ยมันก็มีอยู่ กรอบนอกเป็นอย่างไรล่ะก็เป็นอุบายที่ เรานำมาประพฤติปฏิบัติแล้วจิตใจมันสงบ เราจะเป็นอานาปานสติก็ดีนะกายคตาสติเนี่ยก็ดี หรือใครถนัดเจริญเมตตา มันก็ทำได้นะเมตตานะมันอยู่ที่อัธยาศัย หรือว่าดูพระภิกษุในครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็เรียกว่าองค์ของโพธิปักขิยธรรม37ประการแต่ละคนก็ไม่ถนัด และมีความถนัดที่แตกต่างกันบ้าง อิทธิบาท4นะสัมมาประธาน4อินทรีย์5พละ5นะโพชฌงค์7นะอริยมรรคมีองค์8เนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลนะตามอัธยาศัยที่ได้ นะสร้างเหตุสร้างปัจจัยกันไว้ เพราะจริงๆธรรมะเองเนี่ยก็มีแค่ธรรมอันเป็นเหตุ เป็นปัจจัยนะ มีอยู่เท่านี้นะแต่คนเราเนี่ยไม่ได้เห็น สภาพธรรมมันเป็นเหตุตามปัจจัยนะตามจริงเนี่ย หลงไปว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนเป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขาไป ก็ด้วยความที่ไม่รู้แจ้งสัจธรรมเนี่ย แต่ว่าจะระลึกรู้สภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นตามจริงเนี่ย สตินะต้องอย่างลงมั่นก่อน แล้วด้วยอาศัยสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรอบนอกเนี่ยนะ อุบายอะไรต่างๆที่ทำให้จิตใจมีความสงบ นะเจริญเมตตาก็ได้นะ เมตตาเนี่ยก็เรียกว่าอานิสงส์ก็มากเนาะ บางคนระลึกถึงให้บุคคลอื่นเนี่ยเขามีความ ห่างไกลจากความทุกข์ เนี่ยก็ได้ใจก็สงบร่มเย็นมาลองนึกถึงบทแผ่เมตตาดูก็ได้ใจเราสงบนะมันเป็นองค์ธรรมของกุศลอยู่แล้ว จะเห็นว่ากุศลนะค่อยๆเบียดมาก่อน เบียดอุปนิสัยเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะ อุปนิสัยในการคิดในทางแง่ร้าย นะไม่ต้องไปสั่งสอนเขาเนี่ยถ้าไม่เคยปฏิบัติเนี่ย คิดยังไงมันก็เบียดเบียนคนอื่นเขาเนี่ย เจริญเมตตาแล้วเนี่ยมันก็ละโทสะได้โดยธรรมดานะ เรียกว่าโทสะเนี่ยมันเบียดมาไม่ได้นะ ลองคิดนึกถึงเผื่อแผ่ผู้อื่นเขาบ้างใจสงบ ร่มเย็นนะก็เหมือนว่าเอาใจนี้ มีความสงบเนี่ยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่ มันก็เจริญไประดับหนึ่งเนี่ยใช้เป็นอารมณ์ของการเจริญสมถะ ไปก็ได้นะแต่ก็เป็นองค์ธรรมที่ต่อยอดได้เหมือนกัน เห็นใจที่สงบนึกถึงผู้อื่นเนี่ย ใจสงบนะเห็นธรรมมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยขึ้นมา เอ๊ะบางทีเผื่อแผ่ถึงผู้อื่นแล้ว ใจสงบร่มเย็นเอาใจมันเปลี่ยนนี่ ใจมันเปลี่ยนนะเห็นกระบวนการที่ใจมันเปลี่ยน ตอนแรกไม่ได้มีเมตตานะเจริญเมตตาขึ้นมาใจเปลี่ยน ใจเองนี้ก็ไม่เที่ยง แปรเปลี่ยนตามเหตุตามปัจจัยนะคงอยู่ ไม่นานนะเจริญต่อเนื่องกันไปใจก็สงบนะ มีแค่สภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยทางนั้นนี่ ต่อยอดในทางวิปัสสนากันได้เหมือนกัน นะแม้แต่ว่าเรื่องของความ นะกรุณานะหรือเรื่องมุทิตาเองก็ตามเนี่ย แต่บางทีนะคนเราเองเนี่ย เจอคนรอบข้างนะไม่ค่อยรู้สึก ไปยินดีกับเขา นะบางทีมันก็ช่วยกันได้นะ เนี่ยรู้สึกยินดีเขาบ้างยินดีกับคนรอบข้างเขาบ้าง ตัวเองได้ประโยชน์อยู่แล้วนะใจเป็นกุศล หรือว่าเจริญมุทิตาไปเนี่ย ยินดีนะเขาทำอะไรดีเนี่ย ในคนยุคนี้ไม่ค่อยเป็นกันนะ เห็นคนอื่นดีแล้วเนี่ยเอ๊ะมัน ไม่ว่ามันคอยจะเอาทิฏฐิมานะตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกันอยู่เรื่อยๆกิเลสทั้งนั้นนะอันนี้ต้องคอยสังเกตดูเนี่ย คนอื่นก็ทำดีนะไม่เคยยินดีกับเขาเลยนะ ไปแต่แบบว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยเราทำดีกว่า อันนู้นก็ทำไม่ดีหรอกสู้เราไม่ได้ อันเนี้ยเสียงในใจของกิเลสทั้งนั้นนะอย่าไปปล่อยมันไว้ ในทางกลับกันเนี่ยก็หัดเจริญสิ่งที่เรียกว่ามุทิตา กันก็ได้นะเรียกว่าพรหมวิหารเนี่ยใช้ได้เหมือนกัน เจริญแล้วใจสงบใจร่มเย็นอยู่เป็นปกติ เนี่ยมันก็เป็นเรียกว่า ต้องมีอุบายนะแต่ละคนเนี่ย ก็ต้องมีกรรมฐานหลักแล้วก็มีกรรมฐานเสริมเหมือนกัน เพราะว่าเหตุการณ์ในแต่ละวันเนี่ย มันแต่ละขณะจิตทั้งนั้นนะ ก็เป็นอุบายให้จิตใจเนี่ยมีความเพียรในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้นิ่งนอนใจมาว่าต้องมา ปฏิบัติรอกรรมฐานหลักให้มันเข้าร่องเข้ารอยทั้งนั้น นั่นก็ไม่ใช่เนี่ยมันพลิกแพลงกันได้ปัญญามันเกิดเนี่ย ปัญญาเกิดมากเท่าไหร่นะกิเลสมันก็มีช่องให้เข้าแทรกได้น้อยเท่านั้น เราเห็นประโยชน์นะของการพลิกแพลงดีกว่าก็เป็นปัญญาเฉพาะคนไป เราจะเห็นว่ากรรมฐานแต่ละอย่างเนี่ย ก็ตามอัธยาศัยของแต่ละคนนะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่ากรอบนอกทั้งหลายเนี่ย ก็พึงที่จะนำนะเข้ามาสู่แกนในของมันเนี่ย แกนในก็คือการที่ระลึกรู้ลงไปที่สภาพของปรมัตถธรรมเนี่ย และสุดท้ายต้องเข้ามาสู่ที่ตัวรูปตัวนาม นะขันธ์ทั้งห้านะเป็นธาตุก็ได้น้อมพิจารณา ด้วยสตินะที่มีความตั้งมั่น นะการปฏิบัติเนี่ย มันก็ต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิเนี่ย ก็ต้องระลึกรู้ด้วยใจที่ก็วางเฉย ไม่ได้ไปยินดียินร้ายกับเขามาก นะจริงๆก็เรียกว่าทางสายกลางเนี่ยมันหากันได้ยาก มันต้องอาศัยเนี่ยการ ล้มลุกคลุกคลานกันไปนะแต่ละคนเนี่ย เข้าสู่การปฏิบัติเนี่ย เราจะให้ปฏิบัติแต่แรกแล้วมันตรงเลยเนี่ยเรียกว่ามันยากนะ จิตใจนี้ต้องเกิดกระบวนการเรียนรู้มา ไม่ตึงก็หย่อนเนี่ยอยู่กันเท่านี้ นะเคยได้ยินไหมว่าไม่พักแล้วก็ไม่เพียรเนี่ย ไม่พักไม่เพียรแล้วทำอะไรนะ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะไม่พัก นะก็คือไม่ปล่อยใจนะให้ไหล ไปกับกามคุณเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นการประกอบตนให้พัวพันอยู่ในกามคุณเนี่ย นะคุณไหมธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ย ก็เรียกว่ากามสุขาริกานุโยคเนี่ย ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจให้ไหลไปกับกามคุณ ไม่เพียร ไม่เพียรเนี่ยมันคนละเพียรกับที่เราเข้าใจนะ ไม่เพียรก็คือว่าไม่ประกอบตน ให้พัวพันนะ อยู่กับการประกอบตนให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ นะก็เรียกว่าไม่ทรมานตนให้เปล่านั่นเองนะ ก็เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคเนี่ย เอาไม่ประกอบในทางหย่อนไม่ประกอบในทางตึง ก็จะเจอทางสายกลาง นั่นเองนะทางสายกลางคืออะไรล่ะ นั่นก็อริยมรรคมีองค์8นั่นเองนะจะเห็นว่าธรรมะที่ พระพุทธองค์ท่านได้กล่าวท่านได้สอนเนี่ย สุดท้ายมันก็น้อมไปในทางเดียวกันเนี่ย ขึ้นชื่อว่าอาจขึ้นชื่อว่าธรรมเนี่ย เราเพียรปฏิบัติกันไปก่อนดีกว่าอยู่แล้วนะเพราะสุดท้ายอะไรนะ สุดท้ายสิ่งที่มันไม่ทนต่อการพิสูจน์ก็คือกิเลสนั่นเอง เราปฏิบัติภาคเพียรปฏิบัติไปก่อนนะ จะตึงบ้างหย่อนบ้างเพียรปฏิบัติไปก่อนดีกว่าสุดท้าย สิ่งที่มันทนอยู่ไม่ได้ก็คือกิเลสนะ เพราะอะไรเพราะว่าธรรมนั้นเนี่ยย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์อยู่แล้ว ใครจะตึงมาก่อนตึงไปด้วยใจก็ทุกข์เอง เราเรียนรู้จากเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นตรงหน้านี่แหละ เรียนรู้จากสถานการณ์จริงนะไม่ได้มาคิดมานึกเอา ทุกข์เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยมันก็แสดงอยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใจไหลเนี่ยไม่ค่อยรู้กัน ไปรู้อีกทีตอนมันทุกข์เนี่ยดีแล้วนะ มันจะเป็นเครื่องขัดเกลาได้เองว่าอะไรหย่อนไปหย่อนไปก็ปรับมา ปรับใจให้มันมีความเพียร มากขึ้นถ้าใจหย่อนไปเดี๋ยวก็ทุกข์ ใจเคร่งเครียดนะใจเพ่งเกินไป ก็ทุกข์อยู่ดีเนี่ยความพอดีเนี่ย จะไปพุ่งกันที่ตรงๆเนี่ยทำไม่ได้นะ ต้องเรียกว่าอาศัยประสบการณ์ในการเจริญภาวนาไป นะเรียกว่าความเพียรในการประพฤติการปฏิบัติเนี่ยไม่สูญเปล่า แน่นอนนะขอให้ทำไปเถอะ นะก็พึงระลึกไว้ว่าอัธยาศัยแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยบางทียังไม่รู้ตัวเราเองเลยนะ แล้วก็อาศัยสิ่งที่เรียกว่าการประพฤติการปฏิบัติเนี่ยค่อยๆเกลาออก ปฏิบัติไปนะมันก็ค่อยๆเกลาส่วนเกินออกไป ได้โดยธรรมชาตินะไม่ต้องไป เรียกว่าไปเค้นให้มันมากเกิน เค้นมากเกินนะใจทุกข์อีกนะแต่ว่าถ้าใจทุกข์เนี่ยก็พึงระลึกรู้ลงไปที่จิตที่ใจนั่นแหละ อ๋อทำแบบนี้ใจทุกข์ มันก็จะเริ่มเห็นเหตุเองว่า วางจิตวางใจอย่างไรประพฤติปฏิบัติแบบไหนใจมันทุกข์ ปล่อยจิตปล่อยใจอย่างไรใจมันเพลินไป ต้องคอยสังเกตเหมือนกันนะสุดท้ายก็ลงเข้ามาที่แกนในของการปฏิบัติเนี่ย รูปนามขันธ์ทั้งห้าระลึกรู้ลงไปที่สภาพธรรม อันเป็นตามจริงของมันเนี่ยการปฏิบัติก็ไม่ใช่ว่า นะเราทำแบบนี้เราต้องไปคอย ดูผู้อื่นก็ว่าเอ๊ะคนอื่นเขาทำอย่างไรนะ แต่บางทีเนี่ยยิ่งไปเปรียบเทียบนะไอ้คนเปรียบเทียบเนี่ยนะยุ่งกันไปใหญ่ เพราะว่าอะไรเรียกว่าอัธยาศัยคนเราเนี่ยมันยิ่งต่างกันอยู่ บางทีเราอาจจะถนัด นะเดินจงกรมก็ได้สมมติเดินจงกรมเนี่ยเราอาจถนัด ค่อยๆย่างไประลึกรู้ลงไปนะใจบางคนละเอียดละออ ค่อยๆทำก็ได้นะมันวัดกันที่ว่า สติเนี่ยเราระลึกรู้ลงไปด้วยใจที่ตั้งมั่นหรือเปล่า อยู่กับมันได้ดีหรือเปล่า บางคนรู้สึกว่าทำช้านะอาจจะไม่ค่อยทันใจ รู้สึกว่าทำไวๆนะใจมันตื่นตัวกว่า มันไม่ได้มีอะไรผิดนะแต่ว่าถ้าไปคอย เพ่งพินิจจับผิดผู้อื่นอยู่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคอยระวังไว้ดีกว่า นะสุดท้ายขึ้นชื่อว่าอาจว่าธรรมเนี่ย ถ้ายังประพฤติอยู่เนี่ยสุดท้ายมันก็ค่อยๆเกลาไปเอง โดยธรรมดาโดยธรรมชาติของมันนะแต่ก็อย่าพึงไปอยู่แค่ กรอบนอกนะของกรรมฐาน กรอบนอกก็แค่อยู่แค่สมถะนี่แหละอยู่แค่อารมณ์มันนิ่งเนี่ยลองนึกดูว่าถ้าเราอยู่กับมันนั่งเจริญภาวนาแล้ว อยากให้มันมีแต่ความสงบมีแต่ความนิ่งมีแต่ความ เรียกว่านิ่งของมันเนี่ยลองนึกดูนั่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย เอ๊ะมีคนเขาเปิดประตูมาเนี่ยป้อง ดังสนั่นในใจเลยเนี่ย เอ๊ะใจ แม่ถ้าเป็นนักปฏิบัติ แล้วมันอยากอยู่กับความนิ่งสงบเนี่ยอยู่กันแค่กรอบนอกแล้วยังไม่ได้เข้ามาถึงแกนในมันเนี่ย ใจมันพุ่งนะบางทีพุ่งไปด่าเขาแล้วเอา นี่มันที่วัดที่มันปฏิบัตินี่มาทำอะไรเสียงดัง นะแต่ถ้าเข้าใจความจริงที่เกิดขึ้นใจไหลใจวิ่งไปดูใจวิ่งไประลึกใจกระเพื่อม น้อมเข้ามาที่จิตที่ใจเนี่ยอ๋อจะเห็นนะว่า ใจนี้ก็ไม่เที่ยงนะเหตุปัจจัยมากระทบ แล้วภาษามันกระทบเนี่ยใจมันก็ ไปเกิดตรงนู้นทีตรงนี้ที เรียกว่าวิญญาณเนี่ยมันของเกิดดับนะ เกิดที่ตาก็เรียกจักขุวิญญาณ ที่หูก็โสตวิญญาณ จมูกนะฆานวิญญาณเนี่ยลิ้นก็ชิวหาวิญญาณกายก็กายวิญญาณ เกิดที่มโนนะมโนทวารก็เรียกว่ามโนวิญญาณ สติเนี่ยเกิดที่มโนวิญญาณนะ แต่การสัมผัสเนี่ยภาษาการรับรู้เนี่ยมันก็เกิดตามอายตนะนั่นแหละ นะตาหูจมูกลิ้นกายบ้าง ตัวสติเนี่ยตัวที่คอยระลึกรู้ นะวิญญาณที่มันเกิดที่มันตั้งไปแล้วเนี่ยเกิดที่ใจนะ เรียกว่าสติก็ของเกิดดับเนี่ยไม่ใช่ปฏิบัติไปอยู่แค่ อารมณ์สงบนิ่งๆก็จะเห็นได้แค่ว่า ก็มีแค่ความสงบนิ่งความตั้งมั่นของใจนะ แต่ยังไม่เห็นว่าใจนี้ก็เกิดเกิดดับดับอยู่ไม่เที่ยง เป็นสภาพที่ทนอยู่ได้ยากไปยึดถือ ให้มันผิดนะอยากให้ใจนี้มันตั้งอยู่แบบเดิมตั้งอยู่ตลอดไป ไม่เคลื่อนสุขสงบตลอดเวลาเนี่ย มันทำไม่ได้นะใจมันจะทุกข์ซะเอง จะเริ่มเห็นนะว่าแม้แต่ว่ามีคนเข้ามาทำ เสียงดังหรือทำอะไรที่ มัน เป็นการกระทบนะให้ใจนี่มันเคลื่อนเนี่ย นะเจริญวิปัสสนาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าใจเคลื่อนอ๋อใจเคลื่อนนะ ระลึกรู้ลงไปที่จิตที่ใจด้วย ก็เห็นแค่ว่าความเคลื่อนเนี่ยไม่ได้มีปฏิฆะอะไรกับสิ่งที่มันกระทบขึ้นมา ก็ต่อยอดกันได้นะแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันเลยก็ตาม ก็เรียกว่าเป็นปัญญานะที่เมื่อเราอาศัย สิ่งที่แต่ละคนอาจจะมีความถนัดต่างกันเนี่ยสุดท้ายก็ ต้องน้อมลงมาที่แกนของมันเนี่ย นะพินิจพิจารณาระลึกรู้นะสภาพธรรมที่เกิดขึ้น ว่าสิ่งทั้งหลายนั้นก็ไม่เที่ยงนะแปรเปลี่ยนกันอยู่ตลอด แปรเปลี่ยนจริงๆนะแปรเปลี่ยนเนี่ย ใจไม่สงบแล้วมันอยากให้สงบเนี่ย ถ้าใจยอมรับได้นะ เอาก็ถูกแล้วนี่เหตุปัจจัยธรรมชาติทั้งนั้น ไม่ได้มีใครไปบังคับบัญชาอะไรได้ นะใจระลึกรู้ปัญญาเกิดขึ้นตามนี้มันก็วาง เห็นอย่างนี้ได้เรื่อยๆเนี่ยสังขารมันมีแต่แบบนี้ทั้งนั้น ก็ย่อมเกิดความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัด เห็นอย่างนี้กันอยู่เรื่อยๆกันอยู่บ่อยๆเนี่ยเป็นธรรมดาที่ใจก็จะค่อยๆวางความยึดมั่นถือมั่น ในจิตในใจที่มันหลงผิดมาได้ นะตามลำดับนะ และก็เป็นกระบวนการที่ปฏิบัติไปก็น้อมลงมาสู่จิตสู่ใจ นะไม่ได้ว่าอยู่แค่อารมณ์อะไร อารมณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายเนี่ยรู้สึกสงบต้องต่อยอดนะในการเจริญภาวนาไป นะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้